นี่เด้อทุกคนน้องรถกำลังเฮ็ดอันที่สองของน้องรถของน้องอูแล้วแล้วนี่นะอันนี้ใบบกแม่นบ่
ไปอันใบเตย
ใบเตยว่ะ
อืม
เอาเออเฮ็ดจากใบเตยอันนี้กระทงเฮ็ดจากใบเตยเฮ็ดแบบนี้อันนี้กระทงเฮ็ดจากใบไม้เนาะทุกคนเนาะ
ใบมะงำนม
นี่ ใบมะอำนมอันนี้เป็นฝีมือน้องตุ๊กเฮ็ดเนาะเอองามเลย สบายดีทุกคนเนาะ สบายดีที่บ้านน้องรจนาลองซาน
สบายดีจ้า วันนี้อยู่กับช่องน้องรถเอ้ยบ่แม่นน้องอูนะคะ
<laughs> นี่ก็คือน้องลี่นะคะ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ยังพบกับอูเนาะมื้อนี้น้องอูมาเฮ็ดอันกระทงลงทางเนาะอันนี้น้องสิ่งที่น้องอูเฮ็ดและสิ่งที่น้องรถเฮ็ด
แตกต่างกันมาก
<laughs> มันสร้างแตกต่างกันเหลือเกินนะคือแบบน้องอูนี่
อย่างนี้แหละ
เรื่อง อันอื่นนี่น้องอูเก่งอยู่เรื่องแบบ ผจญโหนเหี่ยวนี่เก่งอยู่แต่ว่าเรื่องแบบมายิกมาย่อยนี่น้องอูแบบไม่ถนัดเลยนะ
นี่แหละค่ะ
แม่สีเรือนนี่ไม่ได้เลย
คนสวย
ลูกสาวหัวแก้วหัวหนองของแม่จันนี่ไม่ได้เลยเลยนะ <laughs>
คนสวยก็ต้อง
ใส่เบิ่งของน้องรถดูงามบอ
สวยค่ะสวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
สวยบางคนทำเลยใช่ไหม ใครนอนอยู่แม่บางเองนะ
นี่ แม่หมูค่ะ
นี
นี่่ ได้อยู่บ่ทำขายก็ได้อยู่
ได้อยู่ อันนี้อันบ้านน้องอูเอิญดอกจำปี
แม่ปะ
แม่เนาะบูฮูคือกัน
ใช่แล้ว น่าจะใช่
อันนี้เป็นดอกดาวเรืองนะคะ
ดราว
ดาวเรือง ดาวเรืองเจ้าเรืองเพิ่งเขาว่าบ่แม่นละ <laughs> ไม่น้องรถก็เข้าเข้ามาในตรีมสีเหลืองเข้ากับชุดเขามาก
นี่ สีเรียงกันเลยนะคะ มีสายยาแล้วค่ะ
นี่ นี่เขาจะไปลอยกับ
นี่ นี่ค่ะ
สามีเขาเมื่อแรงนะคะ
สวยค่ะ สวยมาก
ป้าโทแรมขนาดตำหัวบุรุษเกียมตัว <laughs> เดี๋ยวน้องอูก็สิไปเอาของน้องอูกันเดี๋ยวว่าสิเฮ็ดแบบเดียวกับตัวเองแท้
มางสามเทือแล้วอูนะ
มาสามเดือนยังบ่ได้
วันนี้มันจะได้ไหม
ไม่ได้แน่เลย
สวย ได้อยู่ไหม ทำไมมันเป็นอย่างนี้
แล้วของลี่วะและข้างกลางที่เราเดลี่
โอ้โห บ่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 เอ็ดเลย
คิดก่อน
เอาดอกไม้เจ้า ดอกไม้ก็บ่ใส่ เปลืองก็
เห็นเขาเฮ็ดแนวเดียวว่ะ งามงามอืม
เขาเฮ็ดนะงามงาม ตัวเองมาเฮ็ดนะ
มีความคิดอยู่นะมีไอเดียอยู่หน่อยนึงอันนี้นะ
อยากเฮ็ดอยู่แต่มันสิยากเลยเอาหมดเก่าเลยซะ
มาบัดนี้มาเบิ่งน้องอูว่าสิเฮ็ดของน้องอูนี่สิเฮ็ดแบบใดนี่เนาะทุกคนน้องอูกำลังสิเฮ็ด กระทงลงทาง นี่เป็นสูตรของน้องอูน้องอูจะเฮ็ดแบบนี้เนาะ ต่างของน้องรถนะแต่ก็จะสวยกว่าวาย
เหรอ
ไม่ใช่แล้วนะ นี่น้องอูสิปักลง มาเบิ่งบัตรแล้วเนาะของน้องอูสิมุนหรือสิพัง
จะปังหรือจะพังกันแน่
จะปังหรือจะพังกันแน่ น้องอูบ่ได้ลอยกระทงหลายปีแล้วทุกคน จื้อได้ว่าลอยกระทงปีสุดท้ายเป็นตอนเรียนปีหนึ่ง ตอนนี้ตอนปีที่ห้าแล้วเนาะสี่ปีแล้วที่บ่ได้ลอยกระทง เพราะว่าอยู่เวียง
คนอึดอัดราคาไป
แม่นอยู่เวียงมันคนหลายแถมแม่น้ำคนมันหลายนะ
กลัวสิลงไปฮอดหั้นนะ
ซัวสิลงไปฮอดบ่อนที่เฮาสิลอยกระทงอู้แถมไปลอยบ่ทันเด้ไปฮอดเซอร์ซ้ำเขาเจ้ามาเอากระทงเฮาไปละ เพราะว่าอยู่เวียงมันมีคนลอยเอากระทงไงเนาะ เขาเจ้าคิดว่ามันมีเงินไหมเนาะ
แม่น
เพราะเขาเจ้ามักใส่เงินนี่ แต่ขอโทษขออภัยเนาะกระทงน้องอูบ่ค่อยมีเงิน <laughs> มีแต่ธูปเทียน
เราไม่มีเงินใส่หรอกค่ะ
บ่มีเงินใส่ เพราะว่าเสียดายเนาะเอาเงินไปลอยน้ำทิ่ม นี่เนาะน้องอูจะเฮ็ดแบบนี้
เลาะดูฮารถจินตลาด
บ่เอา
เอาเทียน ทงห้าพัน อันมีดอกไม้แล้วเลาะเก็บเอาด้วยแถวนี้
โอ้เทแล้วบ่
ควันอันห้องคุณมงเราส่งหัน
โห
แห้งแล้ว
ไปเอาละแม่
ข้อเขา ข้อซื้อ
ดอกไม้น้องอูกับน้องรถก็ไปลอกเก็บมาแคมทาง
เทียนธงหนึ่งธงห้าพันนั้นพอบ่ บ่พอเนาะเอาสองธง
นี่
หลายคนเลย
ทุกคนจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของลูกสาวแม่จันนะ ว่าเขาเก่งแค่ไหน ขี้โม้นะเรา
มึงสิไปกะ
ถามรอยเธอไปค่ายเล็กกันยังว่า
เออ <laughs> โอ้กูลืม
เริ่มจะไม่โอแล้วนะ นี่เนาะทุกคน
ไปเร็วสมอง
นี่ของน้องอูนะคะ อ้อย
ไปโดนมาหน่อย
ไม่รู้ได้ขายดีกะดนบ่ได้ขายดีกะมา
ไปนั่งอยู่ในตลาดนั่นมันมีโต๊ะว่ะ
โอ้เด้ เลาะนาง
นี่นะทุกคนนี่คือกระทงหลงทางของน้องอูนะ
เลาะนางเลาะนางมันก็สู้มันละ
แล้วน้องอูก็จะทำจวยขึ้นตรงนี้นะคะ
มาเงินนะ มีเงินไปซื้อก่อน
เงิน เงินอยู่นำรถไอ้นี่คุณ
จ้า
ไม่มาที่เซลคือ จะกลัวไม่ได้นะฉันไม่เคยกลัวใคร แค่ไม่ให้
ตายละ
แค่ไม่ให้เฉย
นี่เนาะน้องอูก็เช็ดแบบนี้ เราเอาอันนี้เสิร์ฟดูว่าแหงซิมุนอาญะบ่คือว่า
ๆเนาะถ้ามึงหันใส่ตรงไม้ข้าวอะเนาะ
ลูกไหมคะ
ดิ
มันบานก่อน
นี่เนาะ
เอออันบานอะไรงามเอามาใส่
นะ
ป้าทุกคนของน้องรถคืองามแท้
กระทงนี่นะ งามมากงามมาก มันปักใส่
รถเอานี่เสื้อนี่แหงซิมุนไล่พุ่นเนาะ
สิเด้อโอ้ยมันเยอะอันนั้นบ่งาม
เยอะเกินไป
นี่เฮ็ดใส่คือเก่านี่เข้าใจบ่เฮ็ด เฮ็ดใส่ว่างหั่นบัดนี้นะให้มันเป็นแบบสั้นเป็นสั้นมาเออมันแล
สิว่า เออให้ชื่ออะไรเนาะ
้ว มันแท้ใส่อันอันละสองแม่จริงอันเป็นงอง
สิว่า
เขาหมายว่าเวลาภาพขนาดเน็บขนาดไม่ให้เอาใส่ซองอัน
เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ว่ะ
ก็ได้ทำมา ให้เป็นสั้นสิงามกว่า
อ่ะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้มาเฮ็ดเป็นสั้นแบบนี้เอาเฮ็ดสั้นๆไล่ขึ้นเอา น้องอูเปลี่ยนแผนเลยทุกคนแผนของเราจะเปลี่ยนทุกห้านาทีนะ
วันนี้มันคงไม่เสร็จ เราจะได้ลอยไหมเนี่ยวันนี้ ลุ้นนะ
นี่นะคะ อ๋อ
เขาก็มีให้ขายนะแต่เราไม่มีเงินซื้อ เลยไปทำ
อยู่ตลาดก็ขายอะทุกคนแต่ว่าเรามีวัตถุดิบเองเราสิไปซื้อเฮ็ดหยังเนาะ
เฮายากเฮ็ด
แล้วเราก็เฮ็ดเองเราก็ได้บุญนำ
เฮาเฮ็ดด้วยใจสินะ หน่อยใส่แต่เทียนเนาะอันมันยิบไม่ยับบ่ทาใส่เนาะ
อืม
แม่นแล้วบ่
ถ้ามันบ่แพงก็ อันละพันติก็ขาย
อันละพันก็ไม่ซื้อค่ะ
ใส่แต่เทียนอะไรงามละ
เว้าเองเออเอง
จูดบอนห้าวิมันก็เมิดละ
แล้วก็พูดเองเออเองแล้วก็ตอบเอง
แล้วก็ตอบเองนะคะ ของน้องอู่นี่มีแนวทางว่าจะจมมากเลยนะ
อู้บ่ได้ไปลอยเบิ่งก่อนก่อเนาะ
เออเนาะ ลืมลอยเบื้องก่อนธรรมดามันต้องเอาต้นกล้วยมาลอยก่อนเลย
ลอยน้ำเบิ่งก่อนว่ามันจะจมหรือไม่จมหะนะ ทุกคน ของน้องรถแล้วละเด้อนี่ดูใส่
โอ้ยโรดิสละเร็ว
เอ้าทำไมมันไม่เท่ากันเลย
งามแล้วมึง
เดี๋ยวเนาะ
ของรถงามขนาดเนาะตัดมาที่ของน้องอู
สวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
มาที่ของน้องอูเนาะ อีกนิดนึง
เดี๋ยวน้องรถสิเฮ็ดหลายๆอันแล้วเลือกเอาน้องใส่อยากได้ตัวใดสินะเฮ็ดเพื่อคนอื่นแน่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามาก
คำนี้ต้องเป็นคนให้คนอื่นพูดให้เรานะไม่ใช่เราพูดเราเองนะ
ทั้งสวยแล้วก็ทั้งใจบุญนะคะ
ทุกคน ยอหางตัวเองก็ได้นะไม่มีใครยอมันก็ยอหางมันเอง
อันนี้เขาใส่กันอะไรเนาะอันนี้นะเนาะ
ฮะ
ใส่กันอะไรได้
ไม่ใส่ก็ได้
ตาต้องเร็วมันบ่เคิงกันเลย
แล้วอุปสตัด ผู้งามอยู่แต่ตาเร็วดิ นี่นะคะอีกนิดหนึ่งนี่ก็พลักพลามแล้วนะเนี่ย
มันส่งให้คุณ ฮะ อันเดียว มันฮัลโหล ก็ส่งแล้วบอก มันบ่ไปว่าเน็ตอันเน็ตซ้านะ
นี่นะคะ ว่าสิไปเฮ็ดน้ำน้องตุกแต่ว่าน้องตุกเราไปโรงเรียนก็เลยว่ารถแซดหาก็เลยว่าเออมาเฮ็ดน้ำน้องรถไปซะ นานๆเขาจะกลับบ้านที
เสียแล้ว
คนสวยมากกระทงสวยกว่า
เสร็จไปแล้วอันหนึ่งทำต่ออีก โอ้ย ลงเฮ็ดหมดใหม่ แต่ก็สิ
เฮ็ดแต่ห้องตัวเองก็บ่รอดแล้วนี่
แล้วก็คล้ายๆอันเก่าอยู่ ให้ฉันช่วยไหม
ไม่ เว้ย อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ
มันยังเบี้ยวในนึงเนาะยาก ใส่ห้างพูดแถวนี้นะ
เรื่องใส่นี่สิใส่หลายเขาเด้อก็ใส่ได้ แต่ย่านแต่มันจมหั่น
เนาะอืมได้แหละ
อย่างน้อยบ่ได้คำนึงถึงว่าจมบ่จมเลย ขอแต่แบบได้ใส่ก่อน รู้สึกมีแนวท่าว่าสิจมนี่แหละ ว่าคือ
ถ่ายเอาสิหน่อย มันสิไปเห็นหงคือบ่ส่งเหรอ
หึ เห็นอยู่ ส่งแล้วมันบ่ออกเลย
ถ่ายอันเด้อ
ถ่ายอันกบเอียน
ขายเอียดสิโฆษณาขายเลข
ถ่ายปลาไหล
เออ แล้วเพิ่นจะไปอัน
เออ
โฆษณาอยู่พุ่น
<laughs> วิธีหาเงิน
เธอรู้เลยใช่ไหมว่าการหาตังค์มันยากมาก
ใช่ มึงดูที่มันนี่ อย่าง
อีกนิดนึง นิดนึง <laughs> ไม่ใช่จะรวยนะ โอ้น้ำใส่จักบาทได้นะ จังแม่นว่า นี่ เสร็จแล้วนะทุกคน แล้วน้องอูก็จะใส่ดอกไม้นะคะ
เอามีดให้ฉันหน่อยไฟ
นี่นะคะทุกคน นี่คือกระทงหลงทางของน้องอูนะคะ นี่ค่ะ รถเอาข้อมือเบิ่งดู ทุกคน น้องอูจะให้เบิ่งของน้องรถเนาะ น้องอูรู้สึกว่ามันขี้ร้ายมากคุณเด้
เหรอ
<laughs> งามทุกคน
ดูค่ะ
งามมากเอ้ย
ดู ตัดภาพ
เอ้ย รถสารเลว
ตัดภาพไปของมัน
อืม ตัดภาพมาที่ของน้องอู
งับ <laughs> ตังมอ
เดี๋ยวน้องอูใส่ดอกไม้ก่อนนะทุกคน นี่
มัน มันจะเบี้ยวนิดหนึ่ง
เมียนแล้วนะ
มันห่างหน่อยหนึ่ง
นี่น้องอูใส่ดอกไม้อะเนาะ
ห่างอีก เดี๋ยวจึงแปลง เสียงอะไร
นี่
เสียงอะไรคะเก๊กเก๊ก
น้องอูเน้นแบบว่าใกล้งามย้อนคน คนงามย้อนแต่งกระทงคือกันเนาะ เฮ็ดบ่งามก็ย่ามัน แค่แต่งมันให้งามมันก็งามนะ
ฉันจะคอยดูค่ะ
ฉันจะคอยดู คอยดูเถอะ นี่นะคะทุกคน
เราจะทำกันถึงโตนไปลอยค่ะ
ตอนไปลอยนี่
จะท่าเบิ่งเนาะว่า
ทุกคนท้าเบิ่งการลอยกระทงอยู่บ้านน้องอูเนาะว่ามันจะเงียบเหงาส่ำใด
มีคืนนี้มีแค่เราสองคน
คืนนี้มีแค่เราสองคน แล้วก็เพื่อนอีกคนที่อยู่รอท่าเราที่ริมน้ำตี
คอยดูนะคะว่ามันจะเงียบเหงาแค่ไหน
จะคอยดูนะคะ นี่นะคะทุกคนดอกไม้เราก็ไม่พอนะ เดี๋ยวเราไปนี่เนาะเมื่อกี้มันดอกไม้พอน้องอูเอาดอกไม้ใส่อีก นี่ เต็มแล้วนะคะเดี๋ยวน้องอูก็สิเอาดอก อ่า อันนี้ดอกจำปีไม่เนาะบูฮู
เนี่ย
ดอกสามปีดอกอะไรบูฮูดอกดอก
จำปี
ดอกอะไรไม่รู้นะคะ เอาดอกอันนี้เน็บเข้าไปทางข้างเองนะ อืม นี่คือกระทงหลงทางน้องอูเด้อพี่น้องเอ๋ย อูบ่ได้เน้นอีหยังหลายเนาะ เน้นได้ไปลอย ถ้าจะเน้นความสวยนี่คงไม่ได้หรอกนะ นี่เนาะ
เราทำด้วยใจไม่เป็นไรหรอก
นี่นะคะ แล้วก็
ก็สวยอยู่
นี่นะ แหม
สวยอยู่
ที่สู้ของเธอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงสิ
ไม่ต้องพูด
ไอ้น้องอูสิเอาไว้ใส่ใส่ทูบใส่เทียนทางเนยนี่
หาต้องได้อันมัดใช่ไหมแล้วปักลงเนาะเพราะว่ามันมีตอง
แม่นละ พอมีตองมัดใช่ไหมก็ปักลง
พูด
เราต้องเอาให้มันเต็ม
ไม่มันยาวเกินไป
เอาให้มันเอาให้มันอ้อมๆแบบนี้นี่ ใครไม่เห็นความงามของเราเราไม่ว่านะ แต่เราเห็นดิ ความงามของกระทงเรานะอาย อย่าบอกได้ว่าหักเอออะไรอยู่ นี่ เอาหักอีแหละ
อันไหน
โอ้ย แยงว่าขี้เหอะเนาะลูกเอ้ยเอาเสื้อกลางอีซะ นี่เนาะเดี๋ยวน้องบูจะเอาดอกไม้มาเติมซะอีก นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนแล้วเนาะว่ามันจะออกมาเป็นอะไร นี่เนาะทุกคนนี่คือกระทงของน้องอูแล้วนะทุกคนเนาะ นี่สวยไหม นี่เนาะ ประมาณนี้ นี่ ได้อยู่ได้อยู่พอได้ลอยอยู่เนาะ นี่เนาะน้องอูเฮ็ดประมาณนี้นี่คือกระทงของน้องอูเลยค่ะ ถ่ายรูปลงเฟซ และนี่ก็คือของน้องรถ
ใช่ค่ะ
สวยมากนะเรา
กำลังทำอันที่สองค่ะ
นี่ของของน้องอูนะคะของน้องอูไม่ไม่เป็นฐานเป็นแถวนะคะไม่เป็นไรค่ะ นี่ของน้องรถกำลังทำอันที่สองนะคะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้ นี่เด้อทุกคนน้องรถกำลังเฮ็ดอันที่สองของน้องรถของน้องอูแล้วแล้วนี่นะ
กำลังประดับดอกไม้
นี่ กำลังประดับดอกไม้ รถมึงคือบูเฮ็ดแล้วมาดูอันเราค่อยมาอันใส่ดอกไม้
เนาะ
เออ
ฮั่นแหละ
จัวเตี้ย
เดี๋ยวติ๊กเดียวเออเดี๋ยวเอาเอาออมไปก่อนซะ
พอตอนนี้ย่ามันไปเฮ็ดตัวเมิกโลดเอาไปเฮ็ดแต่ละอันมาเฮ็ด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 แล้วเข้ามาเสื้อดอกไม้เนาะแม่บางเนาะ
เนาะ อืม
ผู้ใดอยากเสื้อโมดเด้อก็เสื้อเนาะ
โอ้
โอ้ยเฮ็ดไว้โลดเพิ่นสิไปซื้อ
เออ
เออมันเพิ่นสิมาเสยมัน
มีผู้ซื้อกับมัน
จริงไงอันเพิ่นอยากลงมา
มึงแล้วนะมึงเฮ็ดแล้วนะเดี๋ยวกูเสื้อดอกไม้เฮอะไปใช่ไหม
เออ อ่ะใส่ตัวนี้
เออ
มือก่อนซะ
ให้น้องรถเฮ็ดกระทงเนาะแล้วน้องอูสิเฮ็ดดอกไม้ของน้องอูไปบ่รอดแล้วอันเดียวเลย <laughs> ก่อนสิได้ซ้ำนี่ก็เกือบตาย
มามา
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ น่าฮักขนาด
มันจะสื่อ สไตล์ใครสไตล์มัน
แมน
สามโมงแล้วอะไรเที่ยงตอนโมง เบิ่งเด้อ
อีลี่มันไปตลาดก็บ่โทรให้มัน เออมันไปค่ายเล่
นี่ น้องรถเนาะ
เบิ่งได้จักหน้อยกล้วยมางัวมาไขประตูป่าไว้
อืม
อ่าตอนแรงไปเจอกันกับน้องอูกับน้องรถไปลอยกระทงเนาะเพราะว่าเฮาอ่ะสิพากันไปลอยกระทงนำกันเนาะ
แล้ว
แล้วก็มีน้องตุ๊กกุ๊กกิ๊กแด้หลายๆคนเดี๋ยวจะโทรนัดเขาเจ้าท้าไปพร้อมกัน ไปลอยอยู่ท่าวัดอยู่ดอนที่ อันทางลงเฮือนเก้าน้องรถ
บ่แม่นท่าวัดท่าเหนือ
เออท่าเนื้อ
ท่าวัดลงบ่ได้
นี่น้องรถเราเสียมเออเดี๋ยวนี้ก็งามมาดิมึง
อืม เนาะ
อืมกูก็ว่านี่ก็งามแล้ว
เออตัวนี้อะเอาเขียนปักบ่บ่บ่ว่าเอาเอาดอกไม้ขาวมาใส่นี่กลางเครื่องจักดอกสองดอกซะหน่อย
แม่นละบ่เอาเทียนปักซะ อืม แม่นแล้ว
ซี เอฟ มานะคะ ใครอยากได้
ซีเอฟ มานะคะ นี่ตัวนี้ดิ
เออ ดอกแก้มันจึงปักได้
อืม อืม เอองามอยู่งามอยู่ น้องอูเฮ็ดเพื่อหมู่เนอผมเป็นน้องรถเฮ็ดซะน้องอูบ่ได้เฮ็ดดอก
เออ <laughs> สิช่วยกัน
<laughs> สิช่วยกันนะน้องน้องรถว่าอันน้องอูว่าอันหมู่น้องอูว่าเฮ้อน้องอูเฮ็ดเพื่อแต่ว่าน้องอูหันรับปากแต่น้องอูบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะของน้องอูเกือบบ่รอดเนาะก็เลยโยนขี้ให้นางรจนาเป็นคนเฮ็ด
นี่ได้แล้ว
เรามาแต่เวียงจันทน์
เขามาจากเวียงจันทน์พู้นนะ
เพิ่นไปอยู่เวียงจันทน์จักปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
เสียงเวียงจันทน์กับเสียงล้องซาน <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้อะตัวเองนะ <laughs>
อันมื้อแลงเขาสิไปลอยกระทงเด้อ
อืมลอยกระทงอยู่น้ำของ คันอยู่เวียงจันทน์นั้นลอยกระทงอยู่น้ำของ
เขามาล่องซานเขาต้องไปลอยอยู่
ล้องซาน
ล่องน้ำซาน
ประจันก็ไปลอยอยู่ขัวน้ำซานหรือว่าไปลอยอยู่อ่าท่าบ้านไผ่มันโอ้ยออกออกออกไผ่บ้าน
เออ <laughs> โอ้ ฟังไปฟังมาล่องซานมันเก่าค่ะ
ฟังไปฟังมาลองซานคือเก่าเฮ้ยอยู่เวียงปกหลายปีเว้าเวียงบ่เป็นเด้
โอ้ ตัวนี้ก็สวยตัวเธอนี่เบิ่งไหม
เอองามเด้งามงามอู้ตัวนี้งามขนาดตัวนี้นะ
โอ้ย สวย
อืม
เนาะ
อืมตัวนี้งามแค่ปักธูปเอาเอาปักเทียนใส่แล้วก็งามเลย
งาม อืม สวยไหมคะทุกคน
สวยค่ะ
สวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปะไว้นี่ก่อน
ใจ นี่สองอันแล้วนะคะ ไปอีกอีกอันนึง
เออโอ้ยสิหมดละ
เดี๋ยวเขาขอตัวพากันเฮ็ดกระทงก่อนเนาะอันนี้ก็แค่เป็นวิธีให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆแล้วเราไปเจอกันตอนมื้อแลงตอนมื้อลอยกระทงเนาะเว้ยแล้วอย่าลืมทุกคนฝากทุกคนเข้าไปกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดอีหยังกดทุกสิ่งทุกอย่างในช่องน้องรจนาได้เนาะถ้าบ่มั่นใจในการกดไลค์กดสองเทื่อก็ได้เด้อบ่แม่น <laughs> บ่แม่นกดสองเทื่อเป็นอันไลค์แล้วเนาะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาร้องสารในเด้อทุกคน
จนา แม่นเพื่อให้ผ่านกด YouTube ไวๆเนาะ
มาแล้ว
วันนี้เราไปเจอกันตอนที่น้องอูกับน้องรถไปลอยกระทงเนาะว่าเราจะไปลอยกระทงแบบใดคืออยู่ร้องซานเขาจะลอยแบบใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนี่ทุกคนตอนนี้น้องอูมางานน้องตุกเนาะเพื่อเตรียมไปลอยกระทงแต่ว่าน้องอู แชทปะให้น้องรถเรามาบอกว่าให้น้องรถเข้ามาหาน้องอูอยู่เฮือนนี่แล้วค่อยไปลอยพร้อมกันเนาะเพราะว่ากระทงน้องอูหันเฮ็ดแล้วละเอาไว้เฮือนน้องรถเนาะนี่กระเทกระทงเฮ็ดจากใบใบบัวบก
อืม
อันนี้ใบบกแม่นบ่
ไปอันใบเตย
ใบเตยว่ะ
อืม
เอาเออเฮ็ดจากใบเตยอันนี้กระทงเฮ็ดจากใบเตยเฮ็ดแบบนี้อันนี้กระทงเฮ็ดจากใบไม้เนาะทุกคนเนาะ
ใบมะงำนม
นี่ ใบมะอำนมอันนี้เป็นฝีมือน้องตุ๊กเฮ็ดเนาะเอองามเลยนี่อันนี้เป็นใบดอกไม้อันนี้นี่งามทุกคนอันนี้เป็นใบมะอำนม นี่ใบมักยางหรือว่าใบมักยางเนาะในภาษาไทยนี่ตอนนี้น้องตุ๊กกำลังเฮ็ดเฮ็ดได้ไผได้นี่
เฮ็ดให้ไอ้ตาลแล้วก็ ไอ้ต้นค่ะ
อืม
เฮ็ดให้ตัวเองแล้วก็อีพ่อ
เอออีพ่อไปกับแม่ว่ะ
บ่ฮู้ เอ็ดจักเอ็ดบางทีก็บ่ไปลอย
<laughs> เออยุงยุงตีหน้าตีหน้าตีหน้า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 
ใส่นี่นี่
เบิ้งนั่นเบิ้งนั่นเบิ้งเออเอาอัพงับงับนี่
เออ ใส่เยอะ
ป้ามันบ่ได้มันเบิ่งหัน ยุงลายขนาด เงาทุกคนเนาะงามอยู่
ค่ะ งามอยู่ค่ะบ่งามหลาย
งามงามงามแบบนี้นะบ่จำเป็นต้องใส่ดอกไม้ก็ได้
โอ้เว้า
นี่เนาะ ดี ไอ วาย จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเอาใบนี่ก็ใส่นะนี่นะไปมากอันนี้ อันนี้เดี๋ยวฮอดตอนลอยอะเนาะเขาจะค่อยมาเจอกันตอนลอยเนาะตุกเนาะ
โอเค
โอเค โอ้โหมันสวยมากเลยนะกางเกงสวยเลย
อืมมันก็สมตัว
<laughs> ป้าทุกคนกระทงมีแต่อันงามๆเลยแต่บ่เป็นของน้องอูอย่างอันเนาะ <laughs> นี่ทุกคนนี่งามมากเลย
ของน้องกิ๊กงามกว่าหมู่เนาะ
ป้าแต่อันงามๆใส่ของกุ๊กกิ๊กตัวไหน
ตัวนี้และตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ของกุ๊กกิ๊กกับตัวนี้ลอยสองอันเลยวะซื้อในของป๊อก
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวเดียวก็
สองอันเลย
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้อันนี้เดี๋ยวของผู้เด้อ
ของเฮา
ของตัวอีก ป้าแล้วของอันนั้นเด้ของเค้กเด้
ตัวนี้
ป้ามีเงินอีกใส่เงินห้าร้อยกีบ <laughs> ใส่เงินห้าร้อยกีบนี่
ไอ้ฮันกับของลุงนะฮันของ
นี่อันนี้น้องตุ๊กเฮ็ดเนาะฝีมือน้องตุ๊กเฮ็ดอุ้ยงามงาม
อันนี้ของไอตาล
งามขนาดนี่นี่อุ้ยงามตุ๊กเงียงเงียงซะดีๆไว้ อุ้ยงามนี่ อันนี้อีก
อันนี้ของไอต้น
ไอ้ต้นอันนี้ของผู้เดือ
ของเอาขี้ไล่ก็วัว
ของ ของตุ๊กโอ้ตัวนี้ก็งามไปบางงามนี่นี่คือสมาชิกที่เฮาสิไปนั่นเนาะอันนี้กุ๊กกิ๊กโอ้งามมากเลยนะอันนี้ป๊อกอันนี้ตุ๊กอันนี้เค้ก
ทำเหรอ
ส่วนอันนี้น้องอู้เนาะ <laughs> น้ำกับบริอ้าว
เออบ่เพื่อสิเฮาหากับอัพ
เดี๋ยวถ้าน้องรถเอาของน้องอู้มาแล้วเราจะค่อยสิไปลอยพร้อมกันเนาะเดี๋ยวรอท่าก่อนนี่อู้ไม่ใช่อันงามๆเบิ่งไหม
ทุกคนมาเลย
บ่ได้ลอย บ่ได้ลอยกระทงนี่ ห้าปีนี้แล้วบ่ตั้งแต่ไปเฮียนแล้วก็แบบบ่ได้ลอยเลยเพราะไปเฮียนปีหนึ่งลอยเท่าเดียวลอยอยู่น้ำคลองเขาเจ้าเนี่ยอยู่เวียง <laughs> บ่บ่แม่นน้ำอันน้ำคลองมันเป็นคลองค่ะนะ
พ่อไปรอนโคกน่ะ ป้า ห้องเออของนะ
ป้า
ฟองสโลลาเราเอาไปตัดไปเลย
เราไปเจอกันอยู่น้ำนี่ทุกคนนี่คือกระทงน้องอู้เนาะที่รอคอยมานานแสนนาน
ฝากรถเด้อ
นี่ และนี่ก็คือเด็กๆของเราที่สิไปนำกันนี่ นี่มีปอกแด้นี่
สบายด
อันนี้กะ
สีบายดีอีก <laughs> โอ้ยอามวยก็มาอีก
นี่ก็เด็กๆข้าว
นี่ของน้องตุ๊กใส่ตุ๊ก ตุ๊กบังดู
สบายดีแน่
นี่ นี่
สบายดี
หูงานขนาดบุเด็กก็ไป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 
สบายดี ลอยกระทง
ไปลอยกระทงเด้อวันนี้
ไป
ไปวันนี้นะเราไปเจอกันอยู่ท่าน้ำไหมเนาะ
ไปเด้อไปเด้อ ทุกคนตอนนี้ก็ฮอตคิวคำแล้ว
เอา เอาจับมันนี่เถอะ
โหดหายสามาน
จับมันนี่เถอะเสียวเหอะ
มามาอัน อันจับให้เอ้ยเออจับดีๆเด้อ
อ่ะอ่ะมามามา
ทำบะมีอยู่เอาช้ำ
เออ
อีกทีค่อยๆ
นี่ทุกคน <laughs> ลูกหลานหลาย
มาเทโคมน้ำมามา
สนุกสนานมากค่ะ มามาเด็กๆขึ้นมาไวๆ
เขาต้องเปิดเสียงนั้นแทรกไหม
อันมอดมอดไว้มอดไว้
มอดไปป๊อกมอดไป
คนสิอาหารมอดไว้ มอดเลยเออ
ทุกคนตอนนี้ฮอตคิวน้องอูคำแล้วเนาะกำลัง
เออ
<laughs> เออ
รถเห็นดีอยู่บอกกล้องเห็นดีบอก
เออเห็นดีอยู่เอาดีๆเด้อนางลอยน้ำไม่เป็นเด้อ
จังก็ลอย
เอาไว้นี่เอาไว้นี่ เอาไว้น้ำ
บอกก็
คือแบบพอซีลอยหลายๆคนบ่ได้เพราะว่ามันต้องได้เรียนคิวเพราะว่าทางที่ตมหลายทุกคน
พี่เอาออกไว้ไปแอนนี่
แล้วก็เหือสิจมอีก เป็นไรกับไรให้
อันแต่ละปีฮะนะมันมันก็จะมีท่าลงแต่ว่าปีนี้แบบด้วยความธรรมชาติแบบมันบ่อำนวยได้ทุกคนมันก็เลยแบบนี้แหละเราก็ต้องลอยแบบนี้
นี่บอกออกวะ
ยายา
ถึงเวลามันละเด้
ไอ้ตก
แต่เราก็ต้องลอยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบฮีตของแบบนี้นะ
อ่ะ
ลอยเลย
เด้อน้องอู้ไปเด้อเด้อ
ไปพรอย่าลืมไปพรได้ไปละเออ
อ้าวไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยหนูกำลังจุดบังอันนี้เนาะ
ถึงสิเป็นอย่างซี่ก็ม่วนเนาะทุกคนหลายคนดีคือคืนดีทุกคน
ฟาวจูดฟาวจูด อ้าวกิ๊ก
หมตกใจมันเลยเลย ของเขาจักไปทางใดบุ อ๋อไปฮอดพูนเมืองมาดานละ
<laughs> เบิ่งตีนไปกันเลยซูเมื่อนี้ได้อาบน้ำอีกเลยซู
ฮอดใส่ก็ฮอดแล้วเพราะเขาตั้งใจแล้วล่ะ
อ้าวตายแล้วตายแล้วทุกคนเขียนไม่เขียนมอดอีกละ
เขียนไม่ติดใช่ไหม
เอ้ยเนี่ยโคให้แน่
มากุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กมานี่ก่อนแม่เอาก่อนนะเฮ้ยคำก่อนเอาถึกไอ้คำถึงไว้เดี๋ยวนะ
อ่ะ ทุกคน
ไม่นอนคนเลย
ทุกคนรู้สึกว่าเมาบ่แม่นเมาหยังเมาเมาโคม
วงแวงวงแวง
ฮะ
อ้าวมันบดได้
อู้เดือนแจ้งแล้ว เออปะอันกูว่าแล้วมึงมาไวกูว่าคิดว่าสิอันเฮามาแปดโมงแล้วแบบแปดโมงปลายแล้วเฮามาลอยสินะเดือนพอดีงามพอดีแจ้ง
นี่
นี่ทุกคนกำลังจะลอยแล้วติดแล้วเทียนนะ
บัดนี้ละสิแจ้งแล้ว
<laughs> มีฮอตโฟมมาเนี่ย
อืมว่า
ป้างามขนาดเลย
ว่า
แต่ถ้านะ
โอ้ยตายตายตายเอามาก็ดู
ย่าระเบิด
อุคามมันติดอันนึงแล้วเอาลงจุงนั้นมาสิอันนั้นเทียนมาน้อยเด้
สองโมงสี่สิบแล้วเด้อ
อันไหน
สองโมงอืมเออเออโมเมนเจ็ดโมง
เว้าไป
จะไปตัดเด้อเอาอันภาพอันนี้ออกมันตลกโพด
ไปกันเด้อ
ไปเลยว้าย
ไปเลย
ไปเลย
ลอยแล้วทุกคน
ดับแล้ว
เอาย่าย่า
มาจะไปแปลงเถอะ
ไปแล้ว <laughs> บ่ทันละกิ๊ก
ไปเมื่อกี้
ไปเถอะ
โอ้โห
ไปเสิร์
ไป ไปจุดบังอันนี้
ไปแล้ว
ไปแล
ไป้เปิ้งหาจุดบังอาหารนำกันไป
ว นี่ทุกคนตอนนี้ก็เก้าโมงยังเดือนเพิ่นก็เริ่มจะออกมาแล้วเนาะ
อ้าว เฮ้โอ้มากแม่
ตอนเฮามาหันหัวค่ำโพดเดือนเพิ่นก็เลยบ่ทันออกแต่ตอนนี้ถ้าเบิ่งเดือนกำลังจะออกค่ะเอามาแล้ว
มาก็ไฟ
อันอุคำรู้สึกว่าสภาพเฮานี่บ่ได้คือแบบมาลอยกระทงเลยคือแบบไปหาปลามานี่
โอ้ยทุกคนก็สิลอยได้ไฟกับบติดตอนนี้เรากำลังจะเมื่อกันแล้วเนาะนี่คือน้องรถน้องลี่น้องตุ๊ก เบื้องตีนน้องรถเนาะกับตีนอู นี่ ขอโทษขออภัยทุกคน
บางอย่างที่ดี
ไปแล้วแม่ ไป
ไปแล้ว
ไฟไหม้อาหารเลยเนาะ
ไฟไหม้เด้อ
ฟ้างามแท้เฮ็ดเอาอ่ะ
อ่า
งามเนาะ
ไปป้ากระทงตัวนี้เป็นงามคุณ งามขนาด
เป็นมักเบ่งคือมาถ่ายมือเถอะ
เออ ไป ป้านี่น้ำล้างตีนก่อน
สวย
น้องตุ๊ก ตุ๊กเพื่อนเองวะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเจ็บคอมาก
เมื่อโคมา
ไป ไป ไปเมื่อ
บาย
บ๊ายบายคลิปนี้กับซิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้น้องรถและก็น้องตุ๊กและก็ทุกๆคน
กดติดตามพร้อม เออไฟไหม้หัน
ติดตามซ่องน้องอู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซ่องน้องอู้ต่อไปเนาะมัวละมัวแหงอะเดี๋ยวนี้นะ แบบไปลอยกระทงกับใต้เทียนกับไรเทื่อเนาะโอ้บ๊ายบาย
บาย
สมัส